ดูความาคเตัวงนี้ใ่าก็อยาลมมียงิดได้เลยหาเราซื้อเาหได้ครับผมเิเียมาได้เยครับับาเยนจะไตู่นี่คืเราไม่ากาเลยนปช่วนกัขนมาวนเพลรกอนัราทำปน่ารับา่เสนคิรับคอยเพงมั่วคน่าคุณไาครับผมวนวนขวาดีกว่าไหม คนฝ่าจะเป็นมงคลนะนี้นที่ไปแวะทั้งนี้กินอะไรดีคุณอาหารมีเยอะแยะ อันนี้ก็น่ากินโนวนเนี่ยโอยผัดมีแป้งนะยำผสมจีนวนเราเราจะไปถึงไหนเรานไปเลยวนหนึ่งรอบตลาดวนเมื่อคืนมีหมาล่าอนะ แล้วมีเท่าไหร่